ก่อนอื่นผมต้องแนะนำสถานะทางสังคมของคุณจีรกิตติก่อน นายกสมาคมพ่อค้าเพชรแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคนไทยคนเดียวที่กษัตริย์เบลเยียมแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน เพราะฉะนั้นนี่คืออัศวินกษัตริย์เบลเยียมคนเดียวในประเทศไทย
เมื่อเมื่อประมาณปลายปลายปีเดือนธันวาของสองห้าศูนย์เก้าเอ๊ะศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อ่าฮะศูนย์แปด ปลายปลายธันวาผมไป ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันนึงครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็นสี่ห้าสิบปีเลย กินกินหนักมากแล้วก็วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบจนตื่นเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดูไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่าเอ่อมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย ก็ไปทำไปตรวจไอ้อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอกอุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว เอ เอฟ พี อะไรเป็นนะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดที่ว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดีก้อนนั้นประมาณ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สาม หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับคุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อนผมบอกหมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็วเดือนเดือนสองเดือนมันไปเลยถ้าถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอผมก็ได้ไปผ่า กว่าจะได้ผ่าประมาณจองโรงพยาบาลไปผ่าที่จุฬาก็ประมาณปลายปลายเดือนกุมภาก็ถือว่าเร็วฮะสองเดือนนั้นผ่าแต่ช่วงนั้นมันหมอข่มขู่ผมจนน่ากลัวมากหมอคุณห้ามเดินผมจะเดินไปอเมริกาบอกคุณไม่ต้องไปไหนเลยคุณเวลานับเดือนสองเดือนเองไม่ได้เป็นหกเดือนนะถ้าคุณไม่ทำคุณอาจจะไปเลยก็ได้พอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลยให้มาตรวจทุกๆสามเดือน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวกลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบนะก็พยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของของพิเชษมาประมาณเขาก็จะว่าเจ็ดถึงแปดเดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้ ผมผมถ้ารู้ว่าพิเชษจะยินยอยินยอผมอย่างนั้นผมคงไม่มาวันนี้นะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วก็ พวกเราก็ช่วยกันกระจาย บิมต่อไปผมว่าได้ช่วยชีวิตมนุษย์ด้วยกันสำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะ
ครับ
ฝากไว้กับพิเชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพิเชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณสองในสองในสามเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันอ่ามันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไรนะฮะ
ขออนุญาตว่าถ้า ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กับอาจารย์พิเชษฐ์ กรุณาแวะไปที่ห้องแลบผมนิดหนึ่ง คือผมผมค่อนข้างที่จะยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่า ผมได้พัฒนาวิธีการตรวจโรคตับและมะเร็งตับได้ค่อนข้างง่ายมากคือเจาะจากเลือดนะจะช่วยดูได้ค่อนข้างดีมากอันนี้ทำไมผมมีความความคิดว่าไอ้จุดๆพวกนั้นเป็น fibrosis หรือเป็น ที่เราเรียกว่า fibrosis เพราะว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าขบวนการของการที่จะเป็นมะเร็งตับเนี่ยมันจะมีอยู่สอง step ใหญ่ๆ step ที่หนึ่งคือ step ของการที่ได้เราได้รับเชื้อไวรัสหรือได้รับแอลกอฮอล์ สองอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดขบวนการ ตามมาคือขบวนการตับแข็ง ตับแข็งคือ fibrosis นะฮะแล้วการที่เกิด fibrosis เสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเขาจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็น cancer หรือยัง เหมือนกับมันเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งของการที่จะเป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นที่หมอพูดบอกว่าพี่มาหาผมเร็วขนาดนี้ดีมากเลยนะพี่แค่หนึ่งวันก็มีผลต่อชีวิต ถ้าสามารถตรวจได้นะฮะ แล้วก็ที่ผมอยากจะตรวจเลือดด้วยเนี่ยเพราะว่า biomarker ตัวที่ผมพัฒนาขึ้นเนี่ยมันสามารถบอกถึงว่าความรุนแรงของโรคเป็นยังไง แล้วรักษาไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเนี่ยระดับมันก็จะลดลงลดลงลดลง
ความมั่นใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราพบตอนหลังๆเราพบว่า อันนี้ความรู้ใหม่นะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ Operation บิม สำหรับคนที่เป็นกำลังต่อสู้ ต้องการมีชีวิตอยู่ อย่างมีความสุขนะฮะกับอาการของมะเร็งนี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถที่จะ ไปจับเหล็กจับเหล็กออกจากเลือด ได้อย่างฉมังมากๆแล้วก็มีข้อมูลบอกว่า เซลล์มะเร็งในร่างกาย มันเจริญเร็วกว่าเซลล์ปกตินั่นคือสาเหตุที่มันขยายไปเรื่อยๆแล้วไปเบียดเบียนเซลล์อื่นๆในร่างกายนะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ไม่มีเซลล์ปกติที่ที่ทำงานได้อย่างปกติ การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มันรวดเร็วกว่าเซลล์ปกติก็โดยอาศัยธาตุเหล็ก เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อเราสามารถไปจับเหล็กออกจากเลือดเราก็ไปเอาอาหารที่ทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติ ออกไปเพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็เจริญเร็วพอๆกับเซลล์ปกติ เพราะไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับทีนี้ครั้นเมื่อเซลล์มะเร็งการที่มันขยายการที่อาการแย่ลงได้ก็เพราะว่าเซลล์มะเร็งมันเจริญเร็วเร็วใช่ไหมฮะ เมื่อมันไม่เจริญเร็วกว่าเซลล์ปกติมันก็คงจะลดขนาดอยู่ตรงนั้นอะอยู่ขนาดอยู่ตรงนั้นอะแล้วทีนี้ นอกเหนือจากตรงนี้พวกเราก็รู้ใช่ไหม Operation บิม ของเราทำอะไรนะ สร้าง ภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวมีอะไรมากขึ้นนะ interleukin ทูมากขึ้นซึ่งก็ตัวนี้ก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยกลายเป็น เป็นนักฆ่า นักฆ่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เป็นยังเป็นเม็ดเลือดขาวจะกลายเป็นเป็น macrophage ซึ่งคือหมายความว่าไปติดอาวุธให้กับเม็ดเลือดขาวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมของร่างกายซึ่งก็คือเซลล์มะเร็งนะฮะเดิมทีมันเป็นเซลล์มนุษย์นี่แหละเซลล์เดียวกันเนี่ยแต่มันก่อกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็มีการมีการผิดเพี้ยนผิดแผกไปแล้วก็กลายเป็นเซลล์ผิดปกติ เพราะฉะนั้นไอ้เม็ดเลือดขาวซึ่งมีความแข็งแรงมากขึ้นในตรงนี้จากการที่กระตุ้นด้วย Operation บิม เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ไปควบคุม เซลล์มะเร็งทั้งหลายแหละแล้วมันจะค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิด ถ้าหากว่าไอ้ เม็ดเล็กๆไอ้ก้อนเล็กๆในตับพวกนั้นมันจะหายไปสักวันหนึ่งคุณจิรกิจคงจะไม่มาต่อว่าผมนะ
ผมชื่อวงฮุยซุย มาจากมาเลเซียครับผมทำงานชิปปิ้งครับ อยู่ผมอยู่ที่มาเลเซียชายแดนที่ปาตังเบซาครับเป็นมะเร็งครับเรื่องเรื่องเรื่องมะเร็งเนี่ยผมมีมันผมมีประสบการณ์อยู่ที่ผมอยู่แล้วเพราะว่าทำไมผมเคยเป็นมาตั้งหลายครั้งผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าสี่อยู่ที่กงขุมขุมไม่จมูก ใช่ไหม หลังสิบปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ อ่าปอดผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่ ใช่ไหมบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัดใช่ไหมส่วนมากแกเป็นเป็นหวัดเยอะสักอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่เจ็ดแปดวันเป็นเกือบเต็มใช่ไหม หวัดแล้วก็แกก็ร่างกายก็อักเสบเลย อักเสบแล้วก็เจ็บหลังเสร็จแล้วประมาณสักทนได้ประมาณสักสองปีเสร็จไปตรวจอีกใช่ไหม ซี เอ แกก็ค่อยๆขึ้น ขึ้นถึง สูงที่สุดประมาณอยู่ที่ห้าสิบแล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปรักษาเสร็จใช่ไหม รู้สึกว่าก็ไม่ดีเหมือนกันใหม่ๆแกดีอะ ใส่พักสี่เดือน หลัง ซี เอ แกลงถึง หนึ่งจุดแปด ครับสองเดือนนี่นะยังไม่ถึงทีแกก็ค่อยๆขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าแก แย่ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ต่อมน้ำเหลืองของเรานี่นะผมไม่คิดว่าจะรักษายากแล้ว ต่อมน้ำเหลืองเสร็จแล้วหมอก็บอกไปใช้ ฉายแสง ไม่แกบอกว่าเริ่มอย่าไปที่ฉายแสงก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก มาอยู่ที่กระดูกซี่โครงอ่ะอีกลามอีกไปอยู่ที่รู้สึกว่าเรียกไอ้รู้ที่ที่ไข้ไข้เนื้ออยู่อยู่ที่ไข่ไข่ อ่าใช่หมอก็สั่งว่าไปเลไม่เลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว ซี เอ ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่สิบแปดกว่ากินอาหารเสริมมาทั้งสิบกว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคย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 กินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง ทางที่เออเพราะเอยุโรปมั่งอะไรมั่งมันมีมีอาหารเสริมดีๆก็เพิ่มเอามาแนะนำผมเซอร์หมดไม่ได้ผลเลยแกผลแกอาจจะแกน้อยผมก็ไปเจอ ที่ทางที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนมันแนะนำกิน อาหารเสริมอีกชนิดไม่ชนิดกัน ที่เรียก น้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่ไม่เจ็บนะ หวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำน้ำมังคุด ขายอยู่ที่ร้านทั่วๆไปอะ
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ รู้สึกว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่ ศูนย์วิจัยทำมังมังคุดแก รู้สึกว่าแกผลเร็ว เร็วกว่าเยอะๆครับ กลับมาอยู่ที่หาดใหญ่ใช่ไหมผมก็ไปเจออยู่ที่ร้านขายโชห่วย แกแกก็มี มีน้ำไอ้พวกนู้นด้วย ผมก็เซอร์กับ มากินอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าร่างกายก็เปลี่ยนแปลงเหมือนตั้งเยอะถึงว่ายิ่งมายิ่งดีขึ้นผมหลังก็เอามาดูที่ขวดแกมีเขียน แกผลิตอยู่ที่ลำพูนหลังแกมีโทรศัพท์ด้วยที่ที่ขวดทางนู้น ใช่เปล่าผมก็ ให้ลูกสาวผมโทรช่วยช่วยโทรมาถาม ใช่ไหม ถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้ ที่ อาหารเสริมนี้ จริงๆมันช่วยได้ร่างร่างกายเยอะไหมก็มาเข้าเข้าใจแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเองนี้แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่ง ยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่หกเม็ดครับ
วันละหกเม็ด
ใช่เช้าใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำก็ประมาณวันละสองขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายหายหายได้
สามเวลา
ซี เอ ก็ลงละเหลือ สามจุดแปด ครับ ผมผมก็งงเลย ใช่ก็แพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่งสองเดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเอเรื่องมังมังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึง ถึงทุกทุกผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจที่ ไอ้ที่อาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ